ใครที่ใช้อุปกรณ์พรีเซนต์ไร้สายแบบเดิมๆอยู่ คงเจอปัญหาแบบนี้ใช่ไหมคะ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่อุปกรณ์พรีเซนต์และต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนจึงจะส่งภาพได้ วันนี้เรามี Snapshow เอ็ม เอส ศูนย์สี่สอง อุปกรณ์พรีเซนต์แบบไร้สายระดับ โฟร์ เค ที่มาพร้อม USB Button มาแนะนำค่ะ เพียงเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือเครื่อง Mac และกดปุ่มนี้ก็ส่งภาพขึ้นจอแบบไร้สายได้ทันที โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมและเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ยุ่งยาก รองรับการเชื่อมต่อกับจอทัชสกรีน แล้วใช้จอทัชสกรีนควบคุมโน้ตบุ๊กที่กำลังส่งภาพได้เลยค่ะ ส่งภาพได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์บนจอเดียว นอกจาก USB Type A Button ที่มีมาให้ในชุดแล้วนะคะ Snapshow ยังมีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือ โฟร์ เค ยู เอส บี ซี และ เอช ดี เอ็ม ไอ Button ให้เลือกใช้งานอีกด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับองค์กรที่เคร่งครัดเรื่องความปลอดภัยที่ห้ามไม่ให้มีการใช้ ยู เอส บี Run Software ส่งภาพได้จาก Smart Device ทั้ง iOS และ Android สำหรับ iOS สามารถส่งผ่าน AirPlay ได้เลย แต่ถ้าเป็น Android เลือกได้ สอง วิธี นั่นก็คือส่งผ่าน Miracast หรือใช้แอปที่ชื่อว่า เอ็ม เอส Meeting Space ในการส่งภาพ เปิดวิดีโอก็เล่นได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุด เหมาะสำหรับห้องประชุมที่กำลังมองหาอุปกรณ์พรีเซนต์แบบไร้สายที่ใช้งานง่ายคุณภาพสูง เรียกได้ว่า Snapshow ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ